ควายรุ่นนี้ก็มันนั้นใช้ประมาณห้าสิบกิโลต่อหนึ่งซีซี
มีไว้
ควายรุ่นนี้ประมาณ ร้อยห้าสิบโล
อืม
เออเขาอย่างเขายืนอยู่ที่สี่ซีซี
สี่ซีซีเนาะ
สามซีซีสี่ซีซีบ่ต้องให้เกินหลายกว่านั้นเกินหลายกว่านั้นมันก็
โอ้ ครับ เปลือง
มันบ่แม่นเปลืองมันมันอยากมันอยากนอน
มันอยากนอน
กลางเว็นมันไป
โอ้
ควายน้อยคือกันเราไปฉีดยามมื้อเช้านี่มันสินอน
ควาย ควายน้อยนี่เหมาะสำหรับกรอกหรือว่าสำหรับฉีดครับ
มันมันเป็นแบบนี้ที่ว่าเรากรอกและฉีดเป็นหยังเราจั่งฉีดเพราะฉีดนี่ยาตัวเดียวนี่ฉีดเข็มเดียวมีคุณสมบัติมันหลายอย่าง
อืม
ถ้าเราฉีดปุ๊บน้ำไส้มันก็ออก ข้างนอกมันก็ตาย
อืม
อืม
พวกเห็บพวกเหม็น
อืม
แล้วพวกขนหล่นขี้เหื้อนแผลเล็กน้อยก็หาย
อืม
ฉีดหั่น
ครับ
บ่คือเรากิน ถ้าเรากินก็คือขี้กระตือกอย่างเดียว
อืมครับ
ข้างนอกบ่มีเตอ
ข้างนอกบ่เซา
บ่มีแต่ตัวนี้มัน
บ่เซา
เห็บหมัดก็ยังคือเก่า
คุณสมบัติมันคับฟ้าว่าง่ายตัวนี้
โอ้ โอเค ส
คุณสมบัติมันคับฟ้า เป็นแผลเล็กน้อยๆส่ำนึงนี่ก็เซา
อืม
ขี้กระตือกก็หายซ้ำขี้เหื้อนขี้เตอนี่ขนหล่นก็เซาเห็บก็ตาย
อืม
ยาตัวนี้
อืม
ปัญหามันก็เราก็เลยจำเป็นต้องได้ฉีดซ้ำเป็นแผลในสะดือเป็นแผลในแอบแข้งแอบขานี้
อันนี้ฉีดที่จักซีซีครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่สี่ซีซี
สี่ซีซีเนาะ บ่เกินสี่ซีซี
แม่นส่ำนี้
ตามนี้
เขาว่าบักใหญ่ขึ้นไปกว่านี้บักตึงๆกว่านี้เขาจึงยับขึ้นไปห้าซีซีแต่ถ้าน้อยๆแบบเดือนสองเดือนเรายืนอยู่ที่สองซีซี
อืม
เราคำนวณคิดว่ามันสิบ่เกินร้อยโลตอนน้อยๆอันนั้นบ่เกินร้อยโล
อืม
แต่ว่าเราถ้าเราฉีดน้อยเกินไปเผื่อมันเหี้ยนะ
อืม
เผื่อคนที่บ่ชำนาญมันสิเหี้ยเราต้องใส่สองซีซีไว้ก่อน
ครับผม อ่ะ โอเค
ถ้าแม่นมันบ่เหี้ยเลยมันก็ซีซีกว่าๆ
โอเคครับ นี่เป็นการฉีดยา
ฉีดกันแล้วฉีด ฉีดทุนเหรอ
ถ่ายพยาธินะครับ
การฉีดยาถ้าถ่ายพยาธินี่เราต้องปักเอียงส่ำนี้ ประมาณ
สี่สิบห้าองศา
แปด สี่สิบห้าองศาเนาะแต่ถ้าจะฉีดยาบำรุงเราต้องปักเขาตรงๆแบบนี้
ครับผม
เพราะว่ายาบำรุงเรามันขอให้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อลึกๆนะ
ครับ
ปักตรงๆคนนี้ ถ้าว่าเป็นยาถ่ายพยาธิตรงเอียง แต่ว่าตรงเอียงให้พ้นผิวหนัง
อยู่ระหว่าง
ถ้าถ้าเอียงหลายเกินไปแน่บัดนี้มันสิบ่สิบ่พ้นผิวหนังมันสิมันสิโปลกปกอยู่ข้างนี้นะเห็นบ่
เขาเขาหนัง เออครับ
มันสิโปมันสิโปดีนบ่นี่
ครับผม บ่ดีนะครับ
ถ้าบ่ดีนก็ถ้าฉีดเนี่ยถ้าปกติถ้าสลิงแบบนี้เขาปักปุ๊บปะมันเป็นแบบนี้ก็เลยเด้อ
โอ้
ปะอยู่มันสิอยู่แบบนี้
เจ้ามันบายที่ก้นหามันละ
โอ้ผมว่า
เออ
ว่า
บัดนี้
ถ้าแบบนี้เขาก็ทางปล่อยเห็นบ่
โอ้
คือมันต้องมีสูตรเป็นแบบนี้
ของผมมันรูปบ่ายรูปบ่ายกัน
ตบอยู่ได้ดิ
โอเค
โอ้ยยามใดเนาะว่าว่าแล้ว
อันนี้ เมื่อกี้ฉีดยา
หางมันก็แกงเลยเนาะมันก็อุบตารางบ่
ถ่ายพยาธิ